ครบสี่ลูกก่อนนะคะ เสิร์ฟเราจะเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งละลูกยังอยู่พี่ต้นชมกันต่อค่ะสิบเอ็ดต่อสิบสองน้องตุ้มจะแก้ไขลงโต๊ะไหมลูกนี้ลงโต๊ะไปพี่ต้นลาเข้ามาจะพลิกเกมได้ไหมสลับฝั่งอยู่นะคะ มาดูกันต่อค่ะสิบสองเท่า พี่ต้นเสิร์ฟ เสิร์ฟดีค่ะ ตุ้มสิบสองต่อสิบสามค่ะขอนบอลขอนแก่นเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะพลิกเกมเลยนะคะพี่ต้น ต่อค่ะ แต่ต้นตั้งไม่ติดแล้วค่ะตอนนี้ลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ชนะเข้าชิงนะครับคู่นี้
แต้มตอนนี้สิบสี่สิบสามนะคะ ขอนแก่นนำอยู่
มาขอนแก่นจะวัดหรือเปล่าลูกนี้สิบสี่ต่อสามสิบสี่ต่อสิบสามค่ะอ่าเสิร์ฟดีต้นมาไปกระโดดฟาดสามร้อยเท่านะคะเอฟซีค่ะ
แต้มเท่าไหร่อ่ะ
น้องตุ้มจะเสิร์ฟลูกที่สองสิบสี่สิบสาม
สี่แต้มตอนนี้สิบสี่เท่ากันค่ะ
อ่าชลบุรีเสิร์ฟสิบสี่เท่าอ่าน้องตุ้มลากเข้าไป กระโดดไปต้องแก้ไขให้ลงโต๊ะโอ้โหแก้ไขได้ดีอะน้องตุ้มทำอะไร ยังอยู่ค่ะพี่ต้น ปาดขวาสิบสี่มาดูกันค่ะว่า
อืม
เกมได้หรือเปล่าค่ะขอนแก่นเสิร์ฟห้าสิบสี่ค่ะ
แต้มตอนนี้สิบห้าสิบสี่ค่ะ เสิร์ฟลูกที่สองค่ะสิบห้าสิบสี่ค่ะ
มาดูกันต่อค่ะน้องตุ้มของเราจะแก้ไขได้ไหมโอ้โหลูกเสิร์ฟดีค่ะ มาแล้วพี่ต้นของเราต้องแก้ไขข้ามมาก่อน ตุ้มกระนวลลากเข้าไป แต่วันนี้อาจจะมี
แต้มตอนนี้สิบห้าเท่ากันนะคะ
คนล้มสถิตินะคะมาชมกันต่อค่ะห้าเท่าชลบุรีเสิร์ฟพักไปค่ะในการแต้มดิวค่ะ
แต้มตอนนี้นะคะสิบห้าต่อสิบหกนะคะ
มาดูขอนแก่นเสิร์ฟค่ะ
ขอนแก่นสิบห้านะคะ
ห้าต่อสิบหก
ชลบุรีสิบหก
เสิร์ฟดีน้องตุ้มกันวันเราจะวัดไหมลูกนี้
เสิร์ฟลูกหนึ่งใหม่นะคะ เมื่อกี้เอ็ดบอลนะ
ชมกันต่อค่ะขอนแก่นเสิร์ฟอุ้ยเสิร์ฟดีค่ะ
สิบห้าสิบหก
ยังอยู่ค่ะพี่ต้น ลากเข้ามา ไม่ยอมค่ะ แก้ไขข้ามไปก่อน ยอดค่ะ ยังอยู่ที่พี่ต้น แก้ไขหมาเบาๆตุ้มกระดวนไว้เชียร์ทั้งคู่นะคะ เชียร์ทั้งคู่
แต้มตอนนี้สิบหกเท่ากันนะคะ
มาค่ะพี่ต้นเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะชลบุรี
ฝั่งชลบุรีเสิร์ฟค่ะ
หกเท่า มาดูขอนแก่นเสิร์ฟค่ะ
แต้มตอนนี้สิบหกสิบเจ็ดนะคะขอนแก่นสิบหกนะคะ
สิบหกต่อสิบเจ็ดค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะคุณอันบอก
ชลบุรีสิบเจ็ดค่ะ
มาค่ะขอนแก่นเสิร์ฟ
ลูกนี้กรรมการเป็นลูกเอ็ดบอลนะคะ แต้มตอนนี้สิบหกต่อสิบเจ็ดค่ะ
ขอนแก่นเสิร์ฟสิบหกต่อสิบเจ็ดค่ะลูกนี้เสิร์ฟได้ดี มาดูชลบุรีเสิร์ฟค่ะ 17 เท่าค่ะ
แต้มตอนนี้สิบเจ็ดเท่ากันค่ะ เอ็ดบอลนะคะลูกนี้
มาชมกันต่อค่ะ
สิบเจ็ดเท่าค่ะ
17 เท่าค่ะ
นี่เปลี่ยนแดนแล้วนะคะแต้มตอนนี้สิบเจ็ดต่อสิบแปด
มาชมกันต่อค่ะ 17ต่อ 18 ขอนแก่นจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนี่เสิร์ฟได้ดีค่ะมาพี่ต้นกระโดดฟาด
ใส่ เออ
ยังอยู่ค่ะ มาน้องตุ้มยังอยู่แก้ไขลงได้ไหมทำลายสถิติได้ไหมต้นทำอะไรลากเข้าไปเคาะหัวเบาๆยังได้อยู่
ขอนแก่นยังอยู่นะคะ
แค่เขา
แต้มตอนนี้สิบแปดเท่ากันนะคะ
แปดเท่าสิบแปดเท่าชลบุรีเสิร์ฟค่ะ ต้นของเราเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีตุ้มกระนวนลาวไปกระโดดฟาดลงไปยังอยู่ค่ะ มาแล้วต้นต้องแก้ไขลงโต๊ะไปก่อนยังอยู่นะคะยังยอดยังอยู่ค่ะพี่ต้นทำอะไร
ใส่
เตะซ้ายยังอยู่อีกค่ะ
แต้มตอนนี้สิบแปดสิบเก้านะคะ
แปดต่อสิบเก้าค่ะมาค่ะขอนแก่นเสิร์ฟวัดเลยอะสุดเลยค่ะ ที่หนึ่งของโลกเลยค่ะตอนนี้
แต้มตอนนี้สิบเก้าเท่ากันนะคะ
สิบเก้าเท่าค่ะชลบุรีเสิร์ฟหนีเสิร์ฟดีค่ะ
แต้มตอนนี้นะคะยี่สิบเท่านะคะชลบุรีเสิร์ฟ เสิร์ฟดีนะคะ
เสิร์ฟดีค่ะ ยังรับได้อยู่ลากเข้าไปเตะ
ตุ่มลากมาทำอะไร โดดเตะ
ต่อ
ตอนนี้นะคะยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบค่ะ
นะคะ โลกใหม่นะคะน้องตุ้มเสิร์ฟ
เสิร์ฟลูกที่สองนะคะ ของขอนแก่นนะคะ แต้มตอนนี้ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ
โอ้
ต่อค่ะยี่สิบเอ็ดเท่า
แต้มตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเท่ากันนะคะชลบุรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ชลบุรีเสิร์ฟต้น
โอ้โห ลูกนี้เอ็ดบอลนะคะ
ชมกันต่อค่ะ
เสิร์ฟลูกที่
ยี่สิบเอ็ดเท่า
หนึ่งค่ะยี่สิบเอ็ดเท่า
เสิร์ฟ
เสิร์ฟลูกที่สองค่ะยี่สิบเอ็ดเท่าอยู่
แก้ไขไปก่อน ลงไปตุ้มกระนวลลากเข้ามา กระโดดเคาะเบาๆ ยังได้อยู่กับพี่ต้นของเราเคาะขึ้น
แต้มตอนนี้นะคะ 21 ต่อ 22 นะคะ ขอนแก่น 21 นะชลบุรี 22 ค่ะตุ้มเซิร์ฟ
ฝ่ายเสิร์ฟ
แต้มตอนนี้ 22 เท่ากันนะคะชลบุรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้อื้อหือเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองค่ะยี่สิบสองเท่า
22 เท่าค่ะ
ขึ้นไปเบาๆ ตุ้มกระนวลลากเข้ามาเคาะเบาๆยังได้อยู่ค่ะยี่สิบสองค่ะ ขอนแก่นเสิร์ฟ
แต้มตอนนี้ 23 22 ค่ะ ขอนแก่น 23 ค่ะชลบุรี 22
ชมกันต่อค่ะตรงนี้เสิร์ฟได้ดีค่ะพี่ต้นยังอยู่ ลากเข้าไปกระโดดฟาดแล้วลูกนี้ฟาดได้ดีค่ะ ยังอยู่ค่ะ ต้องแก้ไขข้ามมาก่อนพี่ต้นของเราลากเข้าไปทำอะไร เป็นแต้มไหมหยอดเบาๆปิดตานะคะแฟนคลับนะคะ
แต้มตอนนี้นะคะ 22 เท่ากันนะคะ
สามเท่าค่ะ
เออ 23 เท่า
โอ้ ยังได้อยู่ค่ะ
ต้นช้าพี่
อ่า พี่ต้นทำอะไรเคาะเบาๆยังได้อยู่ค่ะ ตุ้มกระโดดฟาดลงไป
แต้มตอนนี้ 23 ต่อ 24 นะขอนแก่น 23 ชลบุรี 24 นะคะ
มาค่ะแต้มนี้พี่ต้นเราจะทำได้ไหมคะจะปิดจ็อบไหมคะ เสิร์ฟดีค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
แก้ลงไปอ่าพี่ต้นเราทำอะไร
ช้าพี่ต้น
แก้เบาๆลงตุ้มลากเข้าไป